อ้าวโยกหน่อยโยกหน่อยโอ้โห
อ่ะโยกหน่อยจุ่มจุ่มเจาะจุ่มจุ่มจุ่มเจาะจุ่มจุ่มเจาะจุ่ม
โอ้โห
เออเออคันเหรอลูกคันเหรอ
โห
คันขาเหรอ อ่ะโยกโยกหน่อยโยกโยกโยกอ่ะโยกโยกโยก
อะไรปะ
โยกโยกโยกอ่ะโยกโยกโยก
ฮะ
ไปกินข้าวก่อน
เอาปลาปลา
ปลา
เอาขี่แล้ว
อ่ะโยกโยกนะ
โยกหน่อยเอ
โยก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 
อฮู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 
โยกโยก
ฮู
โยกโยกโยก
ฮูฮู
อ่ะแล้ว อ่ะโยกโยกโยก
เอาโยกหน่อยเออ
โยกโยกโยกอ่ะโยกโยกโยกอ่ะโยกโยกโยก
มันเป็นหลายๆอย่าง
จ้า จ้า ถึงถึงจะถึงถึงถึงจะ
พอยังพอยังพอยัง
ถึงถึง
กำลังสนุกเลย
ที่โลตัสมีมันมีแค่2 ปอนด์กับปอนด์เดียวต้องไปสั่งมานะ ปะถึงถึงจะถึงถึงฮะฮะจะไปเอาไหนอีกลูก <laughs> จะเอาไหนอีก